ครับมาแล้วครับวันนี้เช้านี้วันนี้วันที่ อะไรเนี่ย14แล้วนะ14เดือนเนี่ยพ่อเลยนะเดือน3
เดือน3
เดือน3ครับอันนี้ก็คลิปเมื่อวานเมื่อเช้านี้ลงไปก็ ตานะตามีน้ำตานะวันนี้ก็เริ่มปกติแล้ว ก็ ให้ยาไปแล้ว ให้ยาทายา
อย่ามายุ่งไร
ก็ลดไปน้ำตาก็ลดลงไปแล้ว แต่แล้วสบายแล้วสบายแล้วก็แบบนี้นะครับ วันนี้ก็สดชื่นอยู่ครับแต่ว่าก็เจ็บๆนะครับตารู้สึกว่าจะเจ็บๆวันนี้มาก็เริ่ม ปกติดีแล้วครับเอาแล้วก็ปกติแล้วก็แบบนี้แหละชีวิตนั่น ชีวิต ก็วันเดียววันเดียวนั่นเอาเลยเอา เข้าไป นั่น ก็เงาๆครับเมื่อวานนี้ก็ได้นอนกลางวัน ก็ฉีดยาให้นะตอนเช้านี่ก็ดีขึ้นแล้ว ก็ใช้ยาล้างตา ใช้ครีมทานั่นเนาะดวงตา มียาเฉพาะของเขานะครับก็เอามาไว้ เตรียม
นี่ก็ได้บ่ซอย
เอามาหามาอะไร เอามาใส่มารักษามาดูแลกันไปครับเป็นไงครับ ความซนของฝนริน ก็อาจจะเป็นเพราะอะไรเข้าตาครับเมื่อวานนี้ตอนเช้า ก็อะไรเข้าตาก็ เห็นเป็นน้ำตานะ เห็นเป็นน้ำตา สังเกตก็ไปดูก็เป็นน้ำตาเยอะเกินไปก็ต้องให้ยานะก็ดูอาการครึ่งวันแล้วน้ำตาก็ยังเยอะยังไม่แห้งก็เลยต้อง ฉีดยานะบางครั้งบางคนก็อาจจะถามว่าหลวงพ่อ อะไรนะคนก็จะถามว่าฉีดยาเนี่ยนะฉีดยาก็ คนยืนที่ฉีดไม่ได้นะก็ไปจับนี่เลยก็ไปใกล้เขาไปเลยนะ ก็ต้องนอนนะตอนนอน พอเขานอนก็คือก็ จิ้มนิดนึงจิ้มแล้วนะโดนเข็นก็ไปเลยครับทั้งแม่ทั้งลูกโอ้ป้าโอ้ป้า สนุก แล้ววันนี้ก็ตัวนี้ครับเป็นอาการ ดวงตามีปัญหาอาจจะเป็นดินเป็นเศษทรายเศษดินนั่นเนาะ อะไรทุกอย่างเข้าไปในตาก็มีน้ำตา มีน้ำตามันก็ปกติแล้ว ดื่มโอเคแล้วดีแล้วแห้งแล้ว เอ้ยดื้ออะไรอาจจะเป็นไม้อาจจะเป็นอะไรก็ หลายอย่างนะเนาะชีวิต จะมีอะไรที่ให้เรา ได้ทำได้ แก้ไขกันเลย แก้ไขได้ศึกษากันไปดูกันไป ชีวิตเรียบง่ายก็เรียบง่ายนะเนาะชีวิตว้าวุ่นก็ว้าวุ่นธรรมดา เป็นไปตามสถานการณ์ตามโอกาส แต่ละวัน จะมีอะไรให้ตื่นเต้นให้ได้รู้ให้ได้ศึกษากันไป นะเป็นไงฮะ เอ๊ะมาที่เก็บตาเนี่ย มาที่เก็บตามื่อนี้กวนละมื่อนี้กวนละเอ๊ะฮะกวน เป็นไงแห้งแล้วแห้งแล้วเมื่อวานนี้เต็มแล้วน้ำตาเต็มแล้วเมื่อวานนี้เยอะเกินไป วันนี้ก็ ลดลงไปแล้วครับ ก็ต้องให้ยากันไป เอาละครับขอบคุณทุกการรับชมครับโอ้เจอกันคลิปต่อไปครับ